กาญจนบุรี สิ้นสุดเทศกาลทอดกฐิน ฮือฮาสายบุญ ทีมงานรถบรรทุก 10 ล้อ 6 ล้อ แต่งซิ่งกว่า 30 คัน รวมตัวนำหินร่วมถวายวัด ปรับพื้นที่สร้างเมรุ ฝากไว้วัดใดต้องการแจ้งเข้ามาได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรดาทีมงานรถบรรทุก 10 ล้อ และ 6 ล้อแต่งซิ่งหลายสี ท่อแต่งเสียงหวานๆ มีทั้งท่อรูใหญ่และท่อรูเล็ก พร้อมด้วยติดเครื่องเสียงดังสนั่น ไปร่วมสร้างสีสัน ด้วยครอบครัวจำนวน 30 กว่าคัน นำหินคลุก ทราย และปูน ไปถวายในงานทอดกฐินวัดเขาช่อง อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เข้าไปร่วมงานทอดกฐินของวัดเขาช่อง อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อปรับปรุงพื้นที่สร้างเมรุ โดยกลุ่มรถบรรทุกทั้งหมดได้มาจากจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี และจังหวัดนครปฐม การนำทีมสายบุญของเสี่ยจิ๋ว โชคแสงนิ่ม เสี่ยสองวันโว เสี่ยศักดิ์ท่าตะค้อ ดีเจชื่อดังของจังหวัดกาญจนบุรี นำขบวนรถ 10 ล้อ และ 6 ล้อสายบุญ เดินทางไปร่วมทำบุญทอดกฐินของวัดเขาช่อง เพื่อปรับปรุงพื้นที่สร้างพระเมรุ สำหรับประเพณีทอดกฐินนี้เป็นประเพณีที่มีมาแล้วแต่ครั้งสมัยพุทธกาล และเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายทุกยุคทุกสมัยมีความนับถือกันว่า เป็นยอดของมหากุศลผลบุญ จะเป็นปัจจัยนำให้ผู้ได้ทอดกฐินนั้น ได้ประสบซึ่งความสุขความเจริญในอธิโลกและปรโลก ตลอดกาลนาน โดยการทอดกฐิน คือการถวายผ้ากฐินแก่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาอยู่วัดใดวัดหนึ่ง หรือสถานที่ใดที่หนึ่งครบ 3 เดือน เพื่อให้พระได้มีผ้าเปลี่ยนใหม่ การทอดกฐินจึงถือเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ให้อานิสงส์แรง เพราะในปีหนึ่งแต่ละวัดจะรับกฐินได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น และจะต้องทำภายในเวลาที่กำหนดในการทอดกฐิน คือ 1 เดือนเท่านั้น โดยนับตั้งแต่วันออกพรรษา โดยเสี่ยจิ๋ว โชคแสงนิ่ม เสี่ยสอง วันโว ได้กล่าวว่า วันนี้กลุ่มของพวกตนได้พร้อมใจกันนำวัสดุหิน ดิน ทราย และอื่นๆ พร้อมรถแบ็คโฮ รถไถ ไปร่วมสร้างพระเมรุวัดเขาช่อง ซึ่งทางวัดได้จัดกิจกรรมทอดกฐิน โดยกลุ่มทีมงานรถบรรทุกกว่า 30 คัน ไปด้วยใจไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อร่วมพัฒนาวัดเขาช่องให้กับชุมชนบ้านเขาช่อง และกิจกรรมเช่นนี้ เราได้ทำร่วมกันมาหลายปีแล้ว หากวัดใดต้องการบ้าง ขอให้แจ้งเข้ามากลุ่มทีมงานรถบรรทุกของพวกตนก็ยินดี ฝากไว้ว่า พวกเราชาวรถบรรทุกทำด้วยใจ ร่วมกันทำบุญเช่นนี้ทุกปี
อ๋อร่วมกัน
ทำบุญ
ทำบุญสร้างโบสถ์ใหม่วัดเขาช่อง
วัดกระช่องวัฒนาราม
พัฒนาราม
เยอะไหมฮะกลุ่มของเราเอาวันนี้ไป
อ๋อประมาณ
30
30 คันครับ
30 คัน ทำกิจกรรมอย่างนี้มานานยัง
ก็หลายปีอยู่แล้วครับ
หลายปีแล้วครับ
ถ้าวัดไกลๆเขาอยากจะทำบ้างอ่ะ
ก็ได้ครับบอกพวกเราได้เลยครับ
กลุ่มเรา
ร่วมกันทำบุญสร้างโบสถ์
เออ เราไม่แล้วเราค่าใช้จ่ายเรายังไงหรือเรา
ก็
ด้วยใจ
โดยใจครับ
ทำด้วยใจครับ
ช่วยกันทำบุญคนละคันอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อดีนะ อยากจะฝากอะไรอีกไหมอยากจะพูดอะไรอีกไหม
ก็พวกเราชาวรถบรรทุก ร่วมกันทำบุญครับ
เออขอถามหน่อย หนึ่งสองสาม โอเคเยี่ยม
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน